วันพุธที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเรียงลำดับจำนวนนะคะ การเรียงลำดับจากน้อยไปมาก และจากมากไปน้อย น้อยไปมาก เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การเรียงลำดับจากจำนวนน้อยที่สุดไปหามากที่สุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือหนึ่งและห้าเป็นจำนวนที่มากที่สุด ดังนั้นหนึ่งถึงห้าก็คือเรียงลำดับจากน้อยไปมากนั่นเอง มากไปน้อย ต่อไปเราจะมาเริ่มจากเลขที่มากที่สุดไปหาน้อยที่สุดนะคะ เริ่มที่เลขสิบดีกว่า สิบ เก้า แปด เจ็ด หก เลขสิบมีค่ามากที่สุดและเลขหกมีค่าน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัด เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อหนึ่ง ให้นักเรียนเขียนจำนวนเลขหนึ่งถึงสิบโดยเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก ครูจะเริ่มที่เลข หนึ่งแล้วกันนะคะ ต่อไปก็เลขสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเลขหนึ่งมีค่าน้อยที่สุดและเลขสิบมีค่ามากที่สุด ดังนั้นเราก็จะเรียงจำนวนจากน้อยไปมากนั่นเอง ข้อสอง ให้นักเรียนเขียนจำนวนเลขหนึ่งถึงสิบโดยเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย จะตรงข้ามกับข้อหนึ่งเลยนะคะ เราจะเริ่มที่เลขที่มีจำนวนมากที่สุดก็คือเลขสิบนั่นเอง นับถอยหลังไปเลย สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นักเรียนจะเห็นได้ว่าเลขสิบมีค่ามากที่สุดและเลขหนึ่งมีค่าน้อยที่สุด ดังนั้นนี่คือการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยนั่นเอง ต่อไปให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ แล้วก็เรียงลำดับเลขหนึ่งถึงสิบจากน้อยไปมากและจากมากไปน้อย ส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ